ตอปเปอร์ครับป๊าบไล่ตอปเปอร์มาเป็นตะกั่วแหวนครับปึ๊บ ออกเป็นทุ่น อ่าตอนนี้ผมเดินทางมาครึ่งทางแล้วครับกำลังจะถึงบึงเฉลียงแล้วเป็นหมายธรรมชาติที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังไว้ตั้งแต่ตอนต้นครับวันนี้ผมจะไปตกปลากับทีมงาน ชมรมคนหลังคันครับแล้วก็ไปตกปลากับแอดมินกลุ่มด้วยนะครับนั่นก็คือนักกอล์ฟสโนครับในพิษณุโลกเรียกกอล์ฟสโนหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือนักกอล์ฟสายปี้ครับผมปี้ในภาษาเหนือแปลว่าพี่นะครับแต่เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดว่าผมหมายถึงนักกอล์ฟเขาคือสายพี่ไม่ใช่นะครับคือปี้แหละเขาคิปปี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกเอออีกเรื่องหนึ่งเพื่อนๆเห็นชมรมคนหลังคันพิษณุโลกนะครับก็คือวันนี้ผมจะมาตกปลากับนักกอล์ฟแอดมินชมรมคนหลังคันพิษณุโลก ไม่ใช่คนพิษณุโลกก็เข้ามาในกลุ่มได้นะครับมาพูดคุยกันไม่ใช่ว่าจะมีแต่หมายตกปลาพิษณุโลกอย่างเดียวไม่ใช่ครับก็คุยกันเรื่องทั่วไปสเปเหระเรื่องตกปลามั่งเรื่องสาวๆมั่งเรื่อง <laughs> เยอะแยะไปหมดครับผมสนุกสนานครับกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่นักกอล์ฟเขา ทำไว้ให้เพื่อนๆได้มาพูดคุยกันนะครับบอกหยุดทรงหยุดเสือเอ้ยหยุดเสือ ทุย บอกสูตรเหยื่อครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนตอนตอนนี้ทางมันแคบแล้วครับผม เจอกันที่บ่อเลยครับ ไม่ใช่บ่อเลยเจอกันที่บึงนะครับเดี๋ยว ผมถ่ายบรรยากาศที่บึงให้ดูวันนี้ว่าจะไปนอนกันสักสองคืนครับผมที่บึง นี่เป็นบรรยากาศบึงเฉลียงครับ เฮ้ยบึงเฉลียงใช่ไหม บึงอะไรนะพี่ เฉลียงครับผมอันนี้เป็นทีมงานนักกอล์ฟสายปี้
บึงชะเลียง
นี่ครับคนนี้รูปอยู่บนรูปโปรไฟล์ครับเห็นยืนรอๆอยู่นะแจ็คครับผมเรามาคุยกับแอดมินสายปี้ดีกว่าครับ แอดมินเป็นไงบ้างครับวันนี้
ยังไม่ว่างครับ
ไม่ว่างแดกข้าวอยู่
ข้าวอยู่ครับ กินดีครับ
<laughs> ปลา
ข้าว
<laughs> แรกจะมาเอายี่สกครับแต่ว่าตอนนี้ปลาจีน มันเข้าครับทุกคนก็เลยเปลี่ยนเป็นทุ่นหมดเลย แล้วปอเป็นไงบ้างครับ
ใครมาวะเนี่ยครับ
หันแล้วลูก
ข้าวยังไม่ถึงข้าวหรอไม่มาหรอ
เฮ้ยปลามึงไง ตกปลาได้ด้วยนะ
เฮ้ย
เร็วปลามาถึงแล้วปอ
โหอันนี้มีนักประดาน้ำอยู่คนหนึ่งครับ
ปลาจะเข้าไปไล่
ผัดเวรกัน นี่
เฮ้ยเอาเอาออกสับดิ
กดดิใส่ใส่กระชังเลย
มาแล้ว ปลาจีนปลาจีนมันเข้าครับ
เหยื่อใหม่ดี
เดี๋ยว
ปั้นไม่เสร็จอ่ะพี่
ไม่ต้องเฮ้ยไม่ต้องแต้มเฮ้ยงั้น
ก็เลยไม่มีหน้าดินเลยตอนนี้มาเป็นทุ่นหมดเลย
เฮ้ยไม่
หาคิวยี่ส่งให้ เฮ้ยใส่นี่สิลูก ไอ้เหี้ยใส่กระชังตัวเองตลอดเลยอะ
เออเราอัดเออเราเป็นคนใส่ตัวอะไรล่ะ
แอดมินเก็บมาแล้วครับหนึ่งแต้ม
เฉียบเฉียบ
เหยื่อปลาจีนครับมาจากกำแพงเพชร
นั่นแน่
สายฮาบาเยอร์ครับ
ทีมงานสายฮาบาเยอร์ก็มาครับวันนี้ จากกำแพงเพชร มาสำหรับนะนะมือใหม่ครับผมมาทางนี้เลยฮะสำหรับจะตกปลาจีนครับนี่ มาดูน้าปักทำชุดใส่หน้าตกปลาจีนครับ ในลอกก็จะเป็นสิบปอนด์ ตอนนี้แล้วก็
ต่อยี่สิบครับ
ต่อยี่สิบ ครับผม ตอปเปอร์ครับป๊าบไล่ตอปเปอร์มาเป็นตะกั่วแหวนครับปึ๊บ ออกเป็นทุ่น อ่าขั้นตอนสุดท้ายครับ แล้วก็มัดตะกร้อปลาจีนเข้าไป ถ้านะนะหาตะกร้อปลาจีนไม่ได้ก็จะมีตะกร้อนครนายกมันจะใกล้กันที่สุดแล้วครับ ถ้าไปทางนู้นก็จะไปทางสระแก้วอากาศจะไกลไปเพราะตอนนี้ลงเกลือปิดอยู่ไปไม่ได้แนะนำเป็นตะกร้อปลาจีนเนี่ยจะดีที่สุดแล้วตอนนี้ อ่ะโอเคปลายสายให้ดูอีกทีนึง ตอปเปอร์ครับไหนว่าตอปเปอร์หาไม่เจออ้าวตอปเปอร์อยู่นี่ตอปเปอร์ครับปื๊ดมาที่ตะกั่วแหวน ทุ่นครับแล้วก็ตะกั่ว
จะกวดถ่วงล่าง
ตะกั่วถ่วงล่างตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตะกร้อปลาจีนครับแค่นี้เอง ง่ายๆที่
นี่มันขี้ชัดๆครับ
<laughs> ไม่เอาขี้มาตีปลา
ไปไหนพี่
เดี๋ยวครับตอนนี้ลำเริ่มไม่ได้ใช้แล้วครับเปลี่ยนมาเป็นเหยื่อปลาจีน
นี่ครับ
วิธีการปั้นเหยื่อครับ
อย่าปั้นเยอะครับอย่าปั้นก้อนใหญ่เหยื่อ
เพราะว่า
เปลืองครับ
เปลือง
ขี้งัวข้างทาง
<laughs> นี่ครับ
เวลาแปะเบ็ดอย่าฝังครับแปะเฉย
แปะเฉยๆคือไม่ต้องไม่ต้องเกี่ยวอะไรเลย
ๆไม่ต้องเกี่ยวอะไรเลยแปะเฉยๆแล้วก็บีบ
แปะๆไปอย่างนี้ครับ อ่า
กลมๆแล้วก็คว้างไปแค่นั้นเองครับ
เหยื่อที่ทำมาวันนี้ครับมีเหยื่อสวายครับ แล้วก็ ลำ แล้วก็เหยื่อปลาจีนวันนี้ปลาจีนมันขึ้นครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยด้วยนะครับเอฟฟิชเดี๋ยวให้นักกอล์ฟสอนทำเหยื่อครับปลาจีน ตอนนี้ปลาจีนกินดีมาก ตอนนี้นักกอล์ฟกำลังไล่จะ ทำอะไรสวายอะก๊อฟ ร้อยเมตรครับ ลองไปเรื่อยครับ นี่ครับสำหรับนานะมือใหม่ครับผม ร้อยเมตรครับ นี่ครับ แบบนี้ อันนี้ไม่ใช่เม็ดเจาะใช่ไหม
เม็ด
เป็นเม็ดปกติครับใส่น้ำให้นุ่มๆนิดนึงครับถ้าภาษาบาลีสันสกฤตเรียกให้มันใน
แข็งแต่มัน
มันแข็งอยู่ไหม
บีบไม่ลง
อ่าให้มันนุ่มๆนิดๆครับผม
เอามาสิลูก
อ้าวนึกว่าไม่เอา
เขียนได้เลย
ครับผมหนีเมียมาอันนี้ <laughs> แต่งตัวมันยังหล่อเลยมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ่อ
หนีเมียมาดัง
<laughs> บอกเมียไปทำบุญดูสิคนเรา
ทำบุญ ทำบุญมาแล้ว
ปล่อยปลา มาแล้วครับน้าออฟครับเพื่อนๆเรียกไอ้อ้วนขอโทษนะนะบอกที่เพื่อนๆเขาเรียก มาอีกแล้ว ปลาจีนนะ
จีนครับ
เด็กดื้อตัวนี้เด็กดื้อ
โอ้ยสายตัวแล้วครับ
สายตัวนะครับ
หมดเลย
ก๊อฟ
ครับยกคันเดียวคันเดียว ยกคันนี้คันนี้ดูสายดิ ยกคันเดียว
ยังไงพี่
สายพันครับสายพัน
สายพันธุ์น้าออฟสายพันธุ์
โอ้ยโอ้มาทางนี้ไม่สายเดียวแล้วครับแม่
โอ้ยโดด
ตรงฉายาเลยอะ
ไม่พันเห็นไหม
นี่ตัวนี้แม่งดื้อ โอเค นี่ครับ กินแล้วกินแล้ว
ผลผล
คนคนอย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ย
นะ เออยังไม่รู้มุกกันเลย
ผลงานร้อยเมตรเมื่อกี้ครับ
ร้อยเมตรเมื่อกี้โอ้โหเอ๊ะเมื่อกี้มันตอนร้อยไม่เห็นมีทุ่นนะครับ มันไปเปลี่ยนกันใต้น้ำเหรอ
อยู่นี่เลยวัดโพธิ์
เป็นยังไง มันเป็นยังไง
ไอ้เหี้ย ไอ้ลอกกูดีกว่า
ยกกันให้หน่อย
เดี๋ยว
ยกกันให้หน่อย
โอ้โห
รองเท้าหลุด
ยกให้หน่อยยกให้หน่อย
เฮ้ยเมื่อกี้ใคร
ยกให้หน่อยยกให้หน่อย
ไอ้ถีบกู พี่ยอดดิยอดดิ
ลองถามไปอยู่ดิ
ไอ้ถีบกู
โอ้โหโดนทั้งหมด ล้างเลย
เฮ้ยแค่ออกมาขวาตุนนะ
โอ้โหโดนทั้งหมดฟางเลยอะ
นี่มันโดดอีกแล้ว
กินกินเหรอ
เออ
หน้าดิน
เออ เว้ย หมดเลยกูใครถีบกูเมื่อกี้ ใครถีบกู
ก๊อฟ
ตัวแดงตัวแดง
ฝากกินฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งนี้ก็กิน ปอปลากิน
เนี่ย เราเนี่ย
แล้วทุ่นมันอยู่ไหนอ่ะ
อีกแล้วทีมงาน
เออเนี่ยซ้ายซ้าย
ตื่นมาก็ทำงานเลย
ไอ้สีขาวมึงอ่ะ ต่อเป็นห้ายี่สิบ
นี่ครับเรา
เอ๊ะเอ๊ะ ขับคันวิโก้ดิ
อย่างนี้ทำงานกันเป็นทีมครับตอนนี้
ตามีเด้อ
ปอสายปี้ทีมงานประดาน้ำ
รอแป๊บรอแป๊บ
มาอีกแล้วครับเมื่อกี้ปี๊ดมาเลยปี๊ดมาเลย เฮ้ยอย่างเงี้ยแอดมินบอกบอกความรู้สึกมึงเนี่ย
โอ้โหมันมันมันมาก
มันมันมากมันสุดยอดไปเลยครับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผม นะ เห็นหน้าถวายแล้วครับ อันนี้นักกอล์ฟทำอะไรไว้ครับผม ไม่ใช่เม็ดใช่ไหม
ตีตะกร้อ
ตีตะกร้อครับ
ก็ไม่เกี่ยวครับ
ครับ
ให้มันเนียนๆครับค่อยแต่ง
ต้องขึงเนียน
ยังไม่เจอเลยเนี่ย
ค่อยๆแต่ง
ตีสามคันยี่สิบ สองคัน ถวายสองคัน
แดกครับแดกมันทุกเม็ด
ตกปลาก็อย่างเงี้ยครับเตรียมเหยื่อไว้หลายๆแบบครับเราก็ไม่รู้ปลาอะไรมันเยอะปลาอะไรมันเข้าเนาะ
ที่มานี่เอาเหยื่อเขาทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ครับไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ใช่เหยื่อผมครับผมเดี๋ยวเหยื่อที่ทำมาเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะครับตอนนี้คือตอนแรกเนี่ยปลาจีนมันเข้าต้องใช้เหยื่อปลาจีน ของ นานาที่กำแพงครับทีมงานทีมงานอะไรครับกำแพงสายฮาบาเยอร์ครับผม สายฮาบาเยอร์ที่กำแพงใช้เหยื่อของเขาตกปลาจีนครับกินดีมากครับผมเดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูครับผมแต่ตอนเนี้ยสวายเริ่มเข้ามากินแล้ว คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น สวายแทนแล้วครับทำอะไรครับ
ปั้นเหยื่อครับ
ก็ไม่แดกไปไหนเลย
ปั้นเหยื่อสวายแล้วใช่ไหม
เหยื่อสวายครับ
วิธีการปั้นเหยื่อครับก็คือเอาตะกร้อไอ้ตะกั่วครับหุ่นอันนี้ ไงแล้วสุดยอดต้องแบบนี้นะครับมันถึงจะกินครับนี่สำหรับน้ามือใหม่ครับเผื่ออยากรู้ว่าสวายเนี่ยทำไงดีนี่เลยครับ
ท่าโรยท่าโรย
เหมือนกันครับขนมปัง ชิ่งหน้ายาวไหมครับน้าปอตอนนี้
ฟุตกว่า
ฟุตกว่าๆครับผม
กว่าเท่าไหร่ครับ
ตะกั่วครับ
เออกว่าเท่าไหร่กว่าไปอีกฟุต
ที่หายถามถามละเอียดเลยกัน
กว่าอีก กว่าไปอีกฟุต
อ่า
เออกว่าไปอีกฟุตเออ
ตะกั่วครับผมชิ่งหน้าฟุตกว่าๆกำขนมปังที่ตะกั่วครับแล้วก็ เอาตัวเกี่ยวเนี่ยไว้ในตะกั่วเลย
ท่าโรยไม่มีท่าโรย
ไป
หยำหยำแบบ
หยำหยำหยำเฮ้ยมึงไม่มีท่าโรยเหมือนแอดมินกูเลยเหรอเนี่ย
ยัมมี่
คือสวายก็เหมือนที่เรารู้กันครับก็คือขนมปังนะครับขนมปังใหม่ๆหน่อยปั่น ปั่นแล้วก็โอ๊ยปลากินปลากิน
อันนั้นขาวนะ อันนั้นขาว
นั่นแหละอันนั้นแหละ
ตายตาย
ไหนน้อยปอก่อน
ตายตาย อีสาย เจอหลอกกันไปหลอกกันมา เฮ้ย
รู้ว่า
บอกให้เขาใส่เต็มๆเลยนะ
นี่นออฟหน้าดินแล้วครับ หมายมั่นปั้นมาว่าพัดมือว่าจะเป็นปลาอะไรนะ
วิวตะวิว
ยี่สกครับยี่สก
ยี่สกครับอ่าตอนนี้ทีมงานเริ่มมีมายี่สกกันแล้ว
เสียงเสียงดังไงนะแย่
นี่ครับก็เตรียมเหยื่อกันไว้ครับเวลามาตกหมายธรรมชาติก็เตรียมเหยื่อมาให้ครบครันนิดนึง ครับผมจีนมั่ง ปลาเกตมั่ง
ปจีนไม่ใช่ปลาเกตนะครับนะ
สวายมั่ง นี่ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วครับตอนนี้ทีมงานมาเล่นสวายกันแล้วครับเพราะสวายมันเริ่มเข้ามาทางนี้แล้ว
ไอ้แต่
ครับผมได้สวายมาสองตัวแต่เป็นสวายน้อยหน่อยครับก็เลยปรับเปลี่ยนอุปกรณ์มาเป็นสวายแล้ว ไอ้เป็นการโรยการโรยนี่ไหมครับผมสูตรนี้ครับนะนะนักตกปลาที่เพิ่งเริ่มใหม่นะครับดูไว้ตรงนี้นะครับการโรยเหยื่อที่ถูกต้องครับนี่ครับผมอ่า นี่พักเบรกกินข้าวครับผม เบื่อพวกกินข้าวยังไงเราจะกินเหล้า
ไล่พวกที่เมาไปกินนอกเต็นท์
ไอพี่เอาเรา
ฮะ
ไหนว่า
โอ้ยชิบหายขี้บุหรี่ลงกับข้าวหมดแล้ว
จริงเหรอ
อืมเหม็นกลัวว่ะ
เมื่อเช้าปลาจีนกินดีมากเลยครับตอนนี้มาตีสวายแล้วไอ้เบนตอนช่วงบ่ายจะทำไงกันดีครับผมเฮ้ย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 คุณเฮ้ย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 
ของขึ้นด้วย
เหมือนทหารนะเฮ้ยเฮ้ยเอาไงไอ้มิน ตอนบ่ายตอนบ่ายนี่เอาไงไอ้มินนี่ประธานกลุ่มครับเอาไงเอาไงเฮ้ยเอาดิคิดดิเฮ้ยเอาไงเอาไง
ว่ามีหน้าบวมมั้ง
พิษ เอาดิเอาไงตอนบ่ายตอนบ่ายนี่ที่แผนแผนงานเราจะทำไง
รู้ว่า คืนนี้มี
กินข้าวก่อนแล้วค่อยคิด
กินข้าวแอดมินบอกกินข้าวก่อนแล้วก็คิดโอ้โห
ดูแล้วคืนนี้ มีหน้าบงบ้างไง
ไม่รู้ทำไมคิดไม่ออกไม่รู้เหมือนกันครับผม
ดูแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็จะใช้ตีจุ๊บเอาครับ
แรกกลับไม่กลับใครก็กลับไม่ได้
ศอกคืบแขนครับหลายคัน
เอาเอาล้วงมา
อ่ะ
เอานี่ถือ
อันนี้ทีมกระชังแรกครับของทีมงาน สายปี้ ครับผม
ปี้ปี้ปี้
นี่นะปอจะกลับบ้านแล้วก็ เอากระชังขึ้นก่อน มีกระชังหนึ่ง
ปี้ได้ก่อ ป้ามันตาย อ่ะ
อ๋อมึงยังไม่กลับใช่ไหมเนี่ย
เออ
อ๋อปลาเอาก่อนเฉย
ปากเขากลับมันตายเอาไว้มันก็เน่า
มึงกินปลาเป็นเหรอ
เออ กินแบบไก่อะไรนะ
ครับ ส่วนใหญ่วันนี้
ตัวไหนตายอีกอะ
ที่ได้ช่วงเช้าก็จะเป็นปลาจีนครับ ปลาจีนเยอะ
เฮ้ยรถมาวะ
เฮ้ยมันได้ยี่สกตอนไหนวะเนี่ยไอ้ปอ
ของพี่ออฟเขา
อ๋อ
ตายตัวเดียวไม่ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไป
อันนี้ไม่อีกกระชังนะครับพอดีทีมงานขอตัวกลับก่อน
เอากี่ตัวแล้ว
นี่อาจารย์ปักอาจารย์ปักอาจารย์ปักขอตัวกลับก่อนกลัวเมีย
เฮ้ยพอดีเขาโทรมาน้าโทรมาวันนี้ทำบุญร้อยร้อยไหม
อ๋อ
มึงถวายให้มันกลับไปด้วยนะ
ฮะ
ไม่ต้องละ
เฮ้ยมันจะเน่าเดี๋ยวมัน
ถวายตายเหรอ ไม่ตายนะ
ส่วนใหญ่ก็ ปลาจีน
เนี่ยเดี๋ยวนะ แน่นิ่งไปแล้วอ่ะ
แล้วกระชังนี้ไม่มียี่สกเลยนี่หว่าเนาะ
นี่หนึ่งตัว
มีเหรอ กระชังนี้มีแต่ปลาจีน สวาย ไหนวะยี่สก
ไม่มี
ไม่มีอะ
มีเอาใส่ไปตัวอยู่
เออนี่นี่ยี่สกอยู่นี่
ได้ยินสกตัวนึงตอนเช้าอ่ะ
นี่นี่ยี่สกอยู่นี่ นะครับก็สนุกสนานครับ
มันจะไม่มาช่องนี้
กลับก่อนก็แบ่งปลากันไป
เอาถวายปะ
สว่างไม่เอาไม่ไม่กูยังไม่หมดเลยด้วย
สบายด้วย สบายมันไม่ได้ไซส์ห้าไซส์หก หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ก็ปิ๊บนึง
เอายี่สกไปดิ บัก
ไม่เอาพี่แค่สองสามตัวก็พอแล้ว
เฮ้ยป้ามึงเอาหน่อไม้ปิ๊บมึงเลย
อ่ะ พอแล้ว
เดี๋ยววันนี้ก็จบแค่ตรงนี้ก่อนครับนะนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะก๊อฟเขาต้องไปแข่งแมตช์แสบที่พี่ชัยก่อนครับผมส่วนเพื่อนทีมงานที่นอนก็นอนอยู่ตรงนี้ครับ ก็เหยื่อที่ทำมาเมื่อคืนก็ยังไม่ได้ใช้ <laughs> เพราะว่า ปลาจีนมันเยอะครับผมก็เลยใช้เหยื่อปลาจีนครับผมยังไงฝากกลุ่มชมรมคนหลังคันพิษณุโลกด้วยนะครับเข้ามาไม่ไม่ใช่คนพิโลกก็เข้ามาได้ครับมันไม่ได้มาคุยแค่หมายพิโลกอย่างเดียวครับก็มีเรื่องตกปลาตกอะไรคุยกันเรื่องผู้ยงผู้หญิงอะไรมันโอ้ยตัวดีเลย <laughs> เนี่ยทีมงานนักกอล์ฟไอปี้อยู่นี่ครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับผมทริปนี้ก็ ขอจบไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องเหยื่อปลาจีนเหยื่ออะไรเนี่ย กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมกับนะครับ แล้วก็ทีมงานนานาที่กำแพง มาทำให้ดูครับผม บ๊ายบาย จุ๊บ